ถ้าเราฟาร์ม10รอบเราก็ได้เป็นแสนแล้ว โย่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับไต่เช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับ project New World เหมือนเดิมเลย วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการหาเงิน หายังไงให้ไวที่สุด และมีกี่วิธี เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไป ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเกาะมารีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะตรงไปที่ quest เลย ตอนนี้ก็มาถึงตรง quest แล้วนะ คือจะหาเงินยังไง ก็นี่ไงจาก quest ง่ายๆเลย เราก็จะทำ quest บอสตัวนี้ไปก่อนได้ 5,200นะ เราก็จะฟาร์มไป ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะ เราก็ได้เงิน 5,200 เราก็รีบวิ่งไปข้างล่างต่อเลย ไป แล้วก็รับ quest มา ซึ่งเกาะนี้ดียังไง เกาะนี้มันมีมอนถึง6ตัวนะเราฟาร์มรอบเดียวก็ได้แล้ว เราก็เรียกมอนมาให้ครบ แล้วก็ skill ไปเลย ไป เราก็ได้มาอีก 2,500 เราก็ไปอีกรอบ ไปอีกรอบเลย อย่างนี้ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เรียกมอนมา มานี่ ลูกตัวหนูไม่มา ก็ได้อีก 5,200 แล้วก็ได้ ไปแล้วเราก็ไป quest บอสต่อเลยสองรอบปุ๊บ quest บอสต่อ บอสมันก็จะเกิดพอดีนะ อย่างนี้ เราฟาร์มบอส1แล้วก็ฟาร์มข้างล่าง2ซึ่งมันตกรอบละ ข้างล่าง 2,500 สองครั้งก็ 5,000 อันนี้ก็ 5,000 5,200 ก็เป็น 10,200 10,200 เลยนะ ถ้าเราฟาร์ม10รอบเราก็ได้เป็นแสนแล้ว ซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะอะไรที่ดีมาก เพราะว่ามอนมันมีถึง6ตัว เราจะฟาร์มบอสได้ง่ายด้วย เพราะบอสตรงนี้มันไม่โหดเท่าไหร่นะ แล้วก็มีโอกาสเราได้ไอ้แร่ลาวาด้วยนะ เพื่อไปปลดล็อกบอสข้างล่างอ่ะ ซึ่งเกาะนี้มันก็ทำเงินได้ดีในเกาะนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่มาถึงเกาะนี้แล้วนะ แบบเวลประมาณเท่าไหร่นะ 600อ่ะ ก็คือแนะนำมาเกาะนี้เลย งั้นไปดูเกาะที่2เลย เกาะมารินฟอร์ด ไป ก่อนจะไปเกาะมารินฟอร์ด ผมก็ได้ลองมาดูเกาะสกายเปียเล็กให้ดูก่อน เกาะสกายเปียเล็กนี้มันได้เงิน 2,800 ซึ่งถ้าเป็นข้างล่างจะได้ 2,500 แต่เกาะสกายเปียเล็กนี้มันมีมอนแค่3ตัวนั่นเอง ซึ่งเราจะเสียเวลาฟาร์มมาก แล้วมอนก็มีเลือดที่เยอะกว่ามอนข้างล่างอีก ซึ่งมันไม่คุ้มเลย EXP ก็ได้ไม่ต่างกัน แล้วก็บอสได้ 5,800 ซึ่ง XP อะคุ้ม แต่เงินก็ไม่ต่างอะไรกับบอสข้างล่างมาก ซึ่งเราถ้าเราจะฟาร์ม XP ก็ตัวนี้ก็คุ้มกว่า แต่ถ้าเงินก็ตัวข้างล่างดีกว่า ผมว่าคุ้มกว่าเยอะ ซึ่งไม่แนะนำเกาะนี้มากเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากมาฟาร์มก็มาฟาร์มได้นะ งั้นเราไปดูมารินฟอร์ดกันต่อเลย ตอนนี้ก็ถึงมารินฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะไปตรงไปที่ quest เลย เราก็จะไปดู quest บอสเวล900ก่อน ได้ 8,250 เลยนะ ซึ่งคุ้มมาก จะต้องฟาร์มยังไงเงิน เราก็ใช้สูตรปรับไปเลย เอาไม่ติด มานี่ บอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปข้างล่างกันต่อเลย มาถึง quest แล้วนะ เราก็รับ quest 800 นะ แล้วก็ตีมอน ซึ่ง quest นี้มีแค่ 5 ตัวนะ มันเลย ง่ายสำหรับคนจะทำตังจากเกาะนี้นะ ซึ่งเราฟาร์มได้ถึง2รอบ แล้วก็ไปฟาร์มบอสต่อ 3,100 หรอ ได้ถึง 3,100 เลย แล้วก็ฟาร์มอีกรอบ 2รอบ เราฟาร์ม2รอบปุ๊บ เราก็ไปฟาร์มตรงนู้น ไปฟาร์มบอสต่อ ซึ่งเราจะวนแบบนี้เพื่อหาเงินไปสุ่มผล อย่างนี้ แล้วเราก็ไปที่ quest เลย เราก็รับ quest บอสต่อ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งเกาะนี้ตกรอบละเท่าไหร่อ่ะ ซึ่งเกาะนี้ตกรอบละ 11,350 เลยนะ คุ้มกว่า2เกาะตะกี้นะ แต่เลือดมันก็จะเยอะกว่านะ ซึ่งเกาะนี้ก็ดีกว่าเกาะสกายเปียมาก แนะนำเกาะนี้ถ้าใครเพื่อส่งสูงนะ ถ้าใครอยากมาฟาร์มตัง ก็ลองมาดูได้ งั้นไปลองดูเกาะสกายเปียใหญ่กัน ว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงเกาะสกายเปียใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาอยู่หน้า quest 1,050 นะ ซึ่ง quest ตัวนี้ก็มี5ตัว แล้วก็ซึ่งบอลตัวนี้มันมี5ตัวเหมือนกันนะ แล้วก็ฟาร์มไป ซึ่งตัวนี้ก็จะถึกกว่า2ที่ตรงนู้นมาก แต่ก็ยังดีนะ เพราะว่าตรงนี้มัน ตีสายโลเกียไม่เข้า ถ้าใครเป็นสายโลเกียก็ มาตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ โลเกียตีไม่เข้า เราก็ลองไปตีบอสจะได้เท่าไหร่ ซึ่งบอสนั้นได้ 8,450 นะ ถือว่าได้เยอะเชียว แต่ไม่เยอะ ไปกว่าตะกี้ ตะกี้มันเท่าไหร่นะ 8,200 นะ ซึ่งบอสตัวนี้ก็ เลือดเยอะ ใช้ได้เลย เราก็ฟาร์มไป ซึ่งปาก็ตายแล้วนะ ได้ 8,450 ซึ่งรวมบวกกันก็น่าจะได้ 11,800 นะ ซึ่งก่อนนี้ก็ใช้ได้ถือว่าเงินดี แต่มอนก็จะถึกกว่าเกาะก่อนหน้านี้ แล้วก็มีมอนถึง 5 ตัวนะแล้วก็ quest 5 ตัวเหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ดีกว่าเกาะสกายเปียเล็กที่มีมอน 3 ตัว แล้วเราก็ต้องฟาร์ม 2 รอบถึงจะได้เงินน่ะ มันไม่ดีเอาเลย เกาะนี้ดีกว่า เราฟาร์มมอนตรงเนี้ยสองรอบ แล้วเราก็ไปตีบอสได้บอสก็จะตายเกิดอีกที ซึ่งมันดีกว่า งั้นลองไปดูเกาะปฏิบัติเลย ไปดูเกาะต่อไปปะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงเกาะปฏิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาดูว่ามอนได้เท่าไหร่ ถ้าเราใครเวล max แล้วเราก็มาเกาะฟาร์มเกาะนี้ก็ได้ เงินที่ได้คือ 3,450 นะ แล้วมอนมีอยู่กี่ตัว มีทั้งหมด 5 ตัวกับ quest ที่มี 6 ซึ่งเราก็อาจจะเสียเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง เราไปดูบอสกันว่าจะได้เท่าไหร่ บอสได้ 8,650 ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากเกาะมารินฟอร์ดเลย ซึ่งแนะนำเป็นมารินฟอร์ดดีกว่า ฟาร์มง่ายกว่า แล้วก็ได้เงินไวกว่า แต่ถ้าใครยังเวลไม่ max ก็มาฟาร์มเกาะนี้ก็ได้นะ เกาะนี้ก็ EXP สูงเลยแหละ ซึ่งที่ผมแนะนำก็มีอยู่ 3 เกาะนะ ก็คือเกาะมารินนี้นะ 600 แล้วมารินฟอร์ด 800 แล้วก็เป็นเกาะท้องฟ้า 950 ซึ่งจะคุ้มที่สุดสำหรับการฟาร์มเงินนะ เป็นไงกันบ้างสำหรับเทคนิคการฟาร์มเงินของผม ใครมีเทคนิคการฟาร์มเงินที่ดีกว่านี้ก็บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกัน